นอนลงนอนลง นอนลง นอนดีๆโอ้ยอันนี้คืองานเนี่ย
<laughs>
ไหนครับเราบอก
โอ้บอกให้ขับบอก
โอเค ใจเย็นๆ สวัสดีครับก่อนเร็วครับก่อน
สวัสดีคร
ครับก่อนั
บ
ดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับพี่ดี
วันนี้เราจะไปเที่ยวไหนกันครับ
ครับ ครับพี่
เราจะไปเที่ยวไหนกันครับ วันนี้เราจะไปเที่ยวไหนครับ
ไปเที่ยวป่าค่ะ
ไปเที่ยวป่า โอ้ มีควานคนใหม่ พาไปเที่ยวป่านะคะ วันนี้ พี่พาน้องไปคือน้องพาพี่ไปเนาะ
น้องอ่ะ โอ้ยยังแกเร็วไหล
ไปเที่ยวป่า
อู้ตกตกตก
จะเฝ้ากินแล้วแม่ป้านที่หอดปลา
เอาให้กินหน่อย
หมดพอดี
เอา
ใส่โบกไปน้ำทางเมื่อโบกโบกโบก
เอาโบกโบกกันเร็ว
เอาโบกลูก
โบกโบกกันเร็ว โบกกัน อ้อนสูงโบกโบกโบกกันเร็ว
เฮ็ดให้น้องมือเฮ็ด
โบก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  โบกกันดิบน โบกไหมเร็วโบกไหม โบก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  อยู่กันไม่ได้
โอ้สองสาว พี่กับน้องเขาจะไปไหนกัน เรามารุ้นกัน ห้ามนอนขัดนะ ไปดีๆ
มอมแมมคือกันเลยอ่ะ
มอมแมมคือกันเลยอ่ะ เอ้า พี่ลงก็มาคือกัน โอ้พี่ลงก็อยากไป พี่ลงก็จะไป
ใช่
ลงไปแล้ว เหมือนเขารู้นะพี่ลงว่าจะไปไหน พี่ลงมาเด้อมาเด้อ
ตรงไหนอ่ะ ตรงไหนมานี่มา มา
ดูตูดพี่กับน้องนะคะ เรามาดูตูดพี่กับน้อง โอ้เท่ากันเลย ระหว่างพี่กับน้องตูดเท่ากันเลย ไปไหนกันครับ จะไปกินหญ้าสอง ไปกินหญ้าสองข้างทางเหรอครับ ไปแล้วไปแล้ว ไม่รู้จะพากันไปไหนนะคะเนี่ย พี่กับน้อง เอาพี่หลงไปแล้วนะ <laughs> พี่หลงไปแล้วพี่หลงไปแล้ว
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้าโอหังแน่จริงก็เข้ามา
หลงอย่านักเลงเด้อหลง นั่น บอกว่าอย่านักเลงซ้ำบอกว่านักเลงหลุดเด้อหลง เหมือนบอกว่าให้พี่หลงนักเลงเลย นั่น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 
ตรงไหนอะ
ลาบ่กินยาสองข้างทางตี พาน้องจอดนะน้องกินยาอยู่ พาน้องกินยาลงเฮาเฮา ลง กินยานี่นี่นี่ยาสองข้างทางนี่นั่นน้องเล่ากินอยู่ นางเศร้ามีแห้งก่อนเศร้าเมื่อยเศร้าเมื่อย กินยาธรรมชาติก่อน เออ
ไปกินยาก่อนไปกินยา
มาทางพี่มาทางยาพี่ไหมล่ะนั่น
นู่นนู่นนู่นยาไหม
เออนู่นยานู่น นู่นยา
เดี๋ยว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 
อีหล่าก็นั่งร้องเศร้าเมื่อยอยู่นี่ล่ะ
มานั่งลง
บอกอีหล่านะแม่
มานั่งลง ให้มานั่งลงนั่งไหม
ไปบอกยังน้อง
มานั่งลงนั่งลง นั่งลง นั่งลงเออจับลงจับลง จับลงเออนอนลงเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเออเออโอเคโอเคโอเคอ่ะ เออนอนนอนลงเอาลงเออ นอนลงนอนลง กูเสียวขา นอนลงนอนลง นอนลง นอนนอนดีๆโอ้ยอันนี้คือยาไหม อุ้ยหลง
อีหล่าก็ลกยาให้น้องกินนี่
นั่งลง ไปนู่นไปนู่นไป
ไปพี่ฟางลกยากินขนมหมดแล้ว
เอานั่งลงนั่งลง
เออนางลองพี่ฟางลกยากิน
อย่าบัง อย่าบัง อย่าบังเร็วนั่งลง
ลกเลยอีหล่าลกเลยเดี๋ยวน้องไปกิน ไปลกยาพุ่น
ตรงนี้อ่ะ
พูนแม่อย่างงามๆพุ่นแม่เออ
ตรงนี้นะ
เออ เออนั่นป้อนยาน้องเออนั่นน้องจังสิฮักน้องจังสิให้จับเออนั่น
君の虜になってしまう。
หัวใจน้องซั่นตัว
กางเกงขอวิน
โอ้กางเกงเขาวิ่ง เออนั่น
รู้ไม่ได้ เอา
มึงทาน้องลกหญ้า ปล่อยเบิ่งปล่อยน้องลกหญ้าอยู่นั่นล่ะ ของยางน้ำปีฟางเสยอ่ะ บ่ต้องน้ำปีฟางไปกลับคืน
ไปกิน ไปกินยาไป
วนกลับคืน
ไป
พาน้องไปกินยา
มานี่มามานี่มาถอยมา ถอยมา
อีหลาอย่าหนีจากน้องแม่น้องมันติดอีหลาแล้วนั่น
มานั่งนั่งโอ้นั่งพูดได้
เอออยู่เป็นหมู่น้องน้องมันติดอีหลาแล้วนั่น
โอ้ย โอ้ยสิมานั่งตรงนี้เนาะ
เออนางเฝ้าน้องให้น้องกินยา
ไปกินนู่นไปกินนู่น ไปกินนู่น ไม่หรอ ไปกินใหญ่นู่น ครับก่อน ครับก่อน โอ้ย อ่ะ
ก็น้องมันอยากหยอกเนาะมันก็ว่าแต่อีหลา
ไม่
Oh no, oh no, oh no, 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 no.
ว้า อ่ะ ไปกินยาไปหมดแล้วไปกินยาไป มาในรกให้ รกให้ อ่ะ อ่ะนี่ นั่งลงนั่งลง นั่งลง อ่ะ ไปไหน